เวลาผ่านไปสภาพการก็เปลี่ยนแปลงไปของศักดิ์สิทธิ์ก็เสื่อมคลายไป เหมือนต้นมะม่วงอกร่องเอาพันธุ์อย่างดีมาปลูกในสถานที่อันไม่สมควร เช่นดินไม่ดี และไม่เอาใจใส่รดน้ำพรวนดิน มะม่วงอกร่องมันก็กลายไม่มีรสเปรี้ยวไม่มีรสหวานเหมือนเดิม เพราะที่ดินไม่ดีฉันใดก็ฉันนั้น แต่ละคนมีบุญไม่เท่ากันถ้าเราปฏิบัติธรรมเสมอต้นเสมอปลายจะมีบารมีสูงกว่าเดิม บางคนเราเทศอธิบายไปอย่างชัดเจนแล้ว เขาก็บอกว่ายังไม่เข้าใจ บางคนมีบุญวาสนาเขาเข้าใจ ยกตัวอย่างเมื่อ นานมาแล้วตอนที่อาตมาอยู่ที่กุฏิหลังเก่า คนมากันแน่น แล้วก็มีอิสรามมายืนอยู่หน้ากุฏิเราก็ให้พร เพราะมีคนมาถวายสังฆทาน แปลกที่อิสรามมารับพรแล้วขอรูป2 นิ้วเอาไปใส่ไว้ในกระเป๋า เขายืนรับพรอยู่ห่างแต่ตั้งใจรับพรเขาก็ได้รับพรนั้น คนที่อยู่ข้างในไม่ได้พรเพราะไม่ได้ตั้งใจ แล้วอิสรามคนนั้นก็ขับรถไป รถคว่ำพังยับเยิน แต่ตัวเขากลับไม่เป็นอะไรเลยเพราะเขารับพรไป ถึงเวลาตี 12พระพุทธเจ้าแก้ปัญหาเทวดา เทวดาอยู่ที่ต้นพิกุล ก็มาสอนแม่ชีสวดมนต์เวลาตี 12เหมือนกัน จะสวดมนต์เสียงดังที่ศาลาหลังเก่า ปัจจุเสวะคเตกาเล พัพพพัพเพ วิโลกนัง ตี 4พระพุทธเจ้าเล็งญาณ พุทธกิจ5ประการไม่เคยว่าง ปุพพันเห ปิณฑปาตัญจะ ตอนเช้าบิณฑบาตโปรดสัตว์ สายันเหธรรมเทสนัง ตอนเย็นแสดงธรรมปโทเสภิกขุโอวาทัง ตอนหัวค่ำสอบอารมณ์กรรมฐาน อัฏฐรัตเตเทวปัญหนัง 24 นาฬิกาแก้ปัญหาเทวดา เดี๋ยวนี้ก็ยังมีอยู่ เทวดาจะมาชวนแม่ชีก้อนทองปานเนน สวดมนต์ตอน 24 นาฬิกา อาตมาจึงให้แม่ชีถามเทวดาว่า ทำไมต้องมาอยู่ที่ต้นพิกุล ต้นพิกุลต้นนี้มีอายุประมาณ1,000 ปี ได้คำตอบว่าโดนสาปมาจากสวงสวรรค์ เนื่องจากผิดประเวณีนางฟ้า พระอินทร์จึงสาปมา ถามว่าจะครบ100 ปีเมื่อไหร่ เทวดาบอกว่าอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า อาตมาก็จดไว้ พอครบกำหนด100 ปี ต้นพิกุลโค่นลงมาเองโดยไม่มีลมพัดเลย แล้วกิ่งก็ล้มไปทับกำแพงโบสถ์ซึ่งเป็นไม้หักไป2 อัน นอกนั้นไม่เป็นไร และต้นพิกุลก็แยกออกเป็น2 ท่อน อาตมาก็เลยไม่ต้องไปทำอะไร บ้านไหนโต๊ะหมู่บูชาสกปรก บ้านไหนปล่อยให้เด็กไปนอนเล่นกันในห้องพระ รับรองเทวดาไม่เข้าบ้านนั้นแน่ ถ้าบ้านไหนรักษาความสะอาดสวดมนต์เป็นประจำ เทวดาจะรักษาโต๊ะหมู่ เรียกว่าเทพรักษา บ้านนั้นจะเจริญรุ่งเรือง เทวดามีประจำคน เทวดาประจำวันเกิด ถ้าเทวดาออกเมื่อไรต้องตาย หลวงพ่อโสธรมีคนไปกราบไหว้เป็นจำนวนมาก มีเทวดารักษาถึง16 องค์ แต่พระพุทธรูปองค์อื่นๆ เช่น พระนอน พระพุทธชินราช หลวงพ่อวัดไร่ขิง มีเทวดาเพียง10 องค์ เงินทองก็ต่างกัน คนเรามีเทวดารักษา ท่านต้องมองด้วยปัญญาจะเห็นว่าคนนี้มีเทวดารักษา ที่ศีรษะจะมีโงเห้ง มีแสงออกมา ถ้าท่านมีสมาธิละเอียดจะเห็นแบบนี้ คนเราจะพ้นทุกข์ได้ก็เพราะความเพียร การเดินจงกรมนั่งกรรมฐาน เป็นการสร้างบารมีอันหนึ่ง ทำให้สามารถเป็นที่พึ่งของตัวเองได้ นัตถิสันติปรังสุขขัง สุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี ถ้ามีความสงบอยู่ที่ไหนก็มีความสุขอยู่ที่นั่น คนยุคใหม่ตั้งแต่ 25 พุทธศตวรรษจะอายุสั้น ก่อน 25 พุทธศตวรรษ คนอายุยืนเพราะมีธรรมะมาก อ่อนน้อมถ่อมตน แม้พระพุทธเจ้าทรงสอนให้ไปลามาไหว้ เราจะเห็นพระสงฆ์องค์เจ้าไปไหนก็จะต้องมาลา เมื่อมาก็ต้องไหว้รายงานตัวให้ทราบ 2,000 กว่าปีแล้วยังใช้ได้ดีอยู่จนบัดนี้ มีประโยชน์ประจำชีวิตมาก คนยุคใหม่บังอาจและก้าวร้าวกับพ่อแม่ และไม่มีอโหสิกรรมต่อกันด้วย บางทีลูกหลานว่าพ่อว่าแม่โดยไม่ได้เกรงใจ บางบ้านพ่อแม่ด่าลูก ด่าแล้วยังไม่พอยังแช่งลูกอีก เมื่อก่อน 25 พุทธศตวรรษนั้น คนมีจิตใจเมตตามากกว่าคนสมัยนี้ คนสมัยนี้ห่างเหินจากความเมตตากรุณาซึ่งกันและกัน ไม่มีความจงรักภักดี ตามพุทธทำนายหลังจาก 25 พุทธศตวรรษ ศาสนาที่พระองค์ประกาศไว้ 5,000 ปี จะค่อยๆเสื่อมคลาย พระสงฆ์ยังทำตามประเพณีอยู่ จดเวลาบวชเอาไว้เพื่อต้องการให้เคารพผู้มีอาวุโส เหมือนอย่างเวลาเราตกฟากเวลาเท่าไรก็จดไว้ พี่ชายใหญ่ต้องเป็นพ่อ พี่สาวใหญ่ต้องเป็นแม่ ช่วยเลี้ยงน้องเพื่อแบ่งเบาภาระของพ่อแม่ คนเราเดี๋ยวนี้มีธรรมะแต่ปาก แต่ไม่มีธรรมะประจำใจ รับศีลก็รับแต่ปาก แต่จิตใจไม่ได้รับด้วย ถ้าปฏิบัติธรรมจิตใจของท่านก็จะยอมรับ คนเดี๋ยวนี้รับศีลก็ยังพูดตามไม่ได้ จึงไม่เข้าถึงจิตใจ จะทำให้เกิดกลียุคหลัง 25 พุทธศตวรรษ ผู้ดีจะเดินตรอก ขี้คอกจะเดินถนน พี่น้องจะฆ่ารันฟันแทงกัน ลูกจะฆ่าพ่อแม่ พ่อแม่จะฆ่าลูก คนที่ไร้ธรรมะขาดเมตตาปราณีจะฆ่ารันฟันแทงกัน เมื่อก่อน 25 พุทธศตวรรษ พี่น้องรักกันช่วยเหลือกัน เคารพพ่อแม่ คนเรายุคใหม่นี้ไม่เคารพพ่อแม่เลย ไม่มีระเบียบวินัย ไม่ปฏิบัติตามจารีตประเพณี วัฒนธรรมอันดีงาม ก็จะจางหายไปอย่างน่าใจหาย ตั้งแต่ปู่ย่าตาทวดสร้างความดีกับลูกหลาน ให้มีอัธยาศัยรักพี่รักน้อง ไม่ทำลายพี่ทำลายน้องมีธรรมะ ไม่น่าไหว้หลังหลอก คนโบราณเขารักกันที่น้ำใจ คนสมัยใหม่รักแต่เปลือกไม่ถึงแก่น ความรักจึงไม่มั่นคงถาวร คนสมัยก่อนเขาปฏิบัติธรรมมาก คนสมัยนี้ไม่ปฏิบัติธรรม คนสมัยก่อนพอวันพระเขาจะไปวัดรักษาอุโบสถ พาลูกพาหลานไปด้วย เดี๋ยวนี้การเข้าวัดเป็นการไปเที่ยววัด เป็นการทัวร์บุญ ถามว่าพระพุทธเจ้าสอนอะไร ก็ตอบไม่ได้ เมื่อสมัยสุโขทัยนั้นเขาต้องการคนดีมาอยู่ใกล้กัน รวมกันเป็นหมู่บ้าน ไม่ต้องเป็นพี่น้องกันเลย เขายกที่ให้ฟรี เพราะที่ทางสมัยโบราณไม่มีโฉนด เดี๋ยวนี้แม้เป็นพี่น้องกันที่ดินเพียงคืบเดียวก็ยังมีเรื่องเบียดเบียนกัน ยกตัวอย่างครอบครัวที่เชียงราย พ่อแม่ยกที่ดินให้ แบ่งให้คนละล็อก และที่แต่ละผืนจะมีร่องน้ำไหลผ่าน โดยพี่คนโตมีที่ดินอยู่ต้นน้ำ อุดน้ำไม่ให้ไหล ไม่ให้น้องกิน แล้วก็ปิดรั้วไม่ให้เดิน เพราะอิจฉาน้อง น้องคนเล็กเป็นผู้หญิง น้องเขยเป็นตำรวจ เวลาน้องจะออกต้องเดินอ้อมไปไกลกว่าจะไปถึงถนนใหญ่ พอพี่คนโตมีลูกคนหนึ่ง ปรากฏว่าลูกไม่ยอมพูดเป็นใบ้ อายุ10 ขวบแล้วก็ยังไม่พูด ทำอย่างไรก็ไม่พูด พอเข้ามาที่วัดอัมพวัน อาตมาก็บอกให้เขารีบไปเปิดน้ำ แล้วให้มานั่งกรรมฐานที่วัดเป็นเวลา15 วัน ให้เจ้ากรรมนายเวร ท่านทั้งหลายก็จงอย่าไปอุดน้ำ อย่าไปอุดถนนหนทางไม่ให้ใครเขาเดิน มีลูกจะเป็นใบ้ ท่านทั้งหลายอย่าทำให้ตัวเองเดือดร้อน และอย่าทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อน อย่าเบียดเบียนตัวเองและผู้อื่น เมื่อสมัยสุโขทัยที่พระพุทธศาสนาเจริญมาทางนครศรีธรรมราช ซึ่งรับมาจากศรีลังกา ทำให้นครศรีธรรมราชมีหลักธรรมดี มีแหวนนโม มีเครื่องถมลายทอง สมัยก่อนนั้นคนนครหากินทางการประมง ต้องฆ่าสัตว์ตัดชีวิต พระอรหันต์สององค์ขึ้นฝั่งที่นครศรีธรรมราช สร้างวัดมหาธาตุ และสร้างวัดอรัญญิกาวาสให้ชาวนคร เรียนหนังสือเรียนวิชาการ และนั่งกรรมฐานจึงมีปัญญาทำเครื่องถมลายทอง แล้วก็กลายเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนต่อผู้ใหญ่ อาตมาเคยถามชาวนครว่าอะไรเป็นสัญลักษณ์ของนคร พากันตอบว่าวัดมหาธาตุ ตอบผิดกันหมด ต้องตอบว่าแหวนนโม เพราะคนนครกลายเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตน จึงมีแหวนนโม นโมเป็นหัวใจของนคร ใครไม่มีแหวนนโมคนนั้นไม่ใช่คนนคร พระเจ้ากรุงสุโขทัยจึงได้นิมนต์พระสององค์นี้ขึ้น เมืองสุโขทัย พระสถูปเจดีย์จึงมีรูปร่างคล้ายของศรีลังกา และทรงผนวดในพระพุทธศาสนา นำธรรมะมาใช้ปกครองบ้านเมือง ถ้าเจริญกรรมฐานแล้วจะรักกันมีเมตตาต่อกัน สามีภรรยาจะเห็นอกเห็นใจกันมากขึ้น มือของเราข้างหนึ่งมี5 นิ้ว แต่ละนิ้วหมายถึง1จริงต่อการงาน2จริงต่อหน้าที่3จริงต่อวาจา4จริงต่อบุคคล5จริงต่อความดี มืออีกข้างหนึ่งแต่ละนิ้วมีความหมายดังนี้ 1. ภูมิรู้ 2. ภูมิธรรม 3. ภูมิฐาน 4. ภูมิปัญญา 5. ภูมิปัจจุบัน คนสมัยสุโขทัยประกอบด้วยลักษณะ4ประการคือ 1. ชอบช่วยเหลือกัน มีงานก่อสร้างที่ทางไหนเขาก็จะช่วยกัน 2. ละเอียดอ่อนจิ้งจกทักเขายังเชื่อ อ่อนน้อมถ่อมตนแขกมาก็ต้อนรับ 3. ชอบงอกไม่ชอบหด ชอบปลูกต้นไม้ให้ร่มเงา 4. ชอบต่อสู้ไม่เลี่ยงงานอดทนสู้งาน กรรมฐานทำให้คนรู้จักปรมัตถธรรมไม่หลงติดอยู่ในบัญญัติธรรม บัญญัติอารมณ์เพราะอารมณ์ดีสำคัญมาก ทำคนให้มีศีลธรรมและวัฒนธรรมอันดีงาม ทำคนให้รักใคร่กันสนิทสนมกลมเกลียวเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน เราทำกรรมฐานนี้แผ่เมตตาให้ศัตรูกลายเป็นมิตร ทำคนให้เมตตากรุณากัน และยินดีเมื่อคนอื่นเขาได้ดี ทำคนให้เป็นคน ให้ดีกว่าคน ให้ใจประเสริฐ ทำคนให้ไม่เบียดเบียนกัน เว้นจากการเอารัดเอาเปรียบกัน ทำคนให้รู้จักรักตนเอง และรู้จักปกครองตนเอง ปกครองครอบครัว และทำให้เราเป็นผู้ว่านอนสอนง่าย ไม่มีมานะทิฏฐิถือตัว ใครจะตักเตือนว่ากล่าวก็จะไม่โกรธ ทำให้เป็นคนหนักแน่นมีกตัญญูกตเวทิตาธรรม ทำคนให้มีกายวาจาใจบริสุทธิ์ ทำคนให้ได้รับความสุข กรรมฐานทำให้เดินทางถูกต้อง ทำคนให้บรรลุมรรคผลนิพพาน เป็นประโยชน์สามารถป้องกันภัยอบายภูมิได้ เป็นปัจจัยให้ได้พบ มรรคผลนิพพานในชาติต่อไป ทำกิเลสคือโลภะโทสะโมหะให้เบาบางลง ทำให้มีใจสุขุมเยือกเย็น ทำให้เป็นผู้มีสติรอบคอบ ทำให้ความจำดีขึ้น ทำให้โรคภัยไข้เจ็บต่างๆหายไป ทำให้ความเชื่อความเลื่อมใสในพระรัตนตรัยดียิ่งขึ้น ก่อนที่ท่านจะได้ปฏิบัติธรรมต่อไป อาตมาขอให้ท่านปลูกฝังตั้งศรัทธาให้เชื่อมั่นต่อคุณพระศรีรัตนตรัยเสียก่อน ถ้าปลูกศรัทธาไม่ขึ้น ให้ปลดความทุกข์ออกจากใจ ถ้าปลดไม่ออกให้เปลี่ยนนิสัย ถ้าเปลี่ยนไม่ได้ก็ต้องปรับตัวให้เข้ากับเขาให้ได้ ถ้ายังปรับตัวไม่ได้ต้องปรงให้ตก อนิจจังทุกขังอนัตตา อันนี้เรียกว่าพระไตรลักษณ์ คนเราเป็นเช่นนี้แหละหนอ อนิจจังไม่เที่ยง มันมีแต่ความทุกข์ ทุกสิ่งล้วนเป็นอนัตตา ต้องปลูกศรัทธาก่อนเป็นข้อแรก เราปลูกฝังตั้งศรัทธาให้เชื่อมั่นแล้ว การปฏิบัติธรรมของท่านจะได้อานิสงส์สมความมุ่งมา่ปรารถนา การปฏิบัติธรรมหรือการเจริญพระกรรมฐานนั้นก็คือ การเจริญสติปัฏฐานสี่ คือกายานุปัสสนาสติปัฏฐาน เวทนานุปัสสนาสติปัฏฐาน จิตตานุปัสสนาสติปัฏฐาน และธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน กายานุปัสสนาสติปัฏฐานคือการให้มีสติตั้งมั่นตามพิจารณากายทุกอิริยาบถ จะยืนจะเดินจะนั่งจะนอนเหลียวซ้ายแลขวา คู่แขนเหยียดขามีสติ ไว้ให้ได้ กายจะยืนจะเดินนั่งนอนเอาสติใส่เข้าไปให้ได้ เรียกว่ากำหนดจิต กำหนดจิตนี้แปลว่าต้องให้มีสติอยู่ที่จิต 2. เวทนานุปัสสนาสติปัฏฐาน คือต้องมีสติตามพิจารณาเวทนาหรือความรู้สึกของเราให้รู้ชัด ถ้าท่านเข้าถึงทุกข์ไม่ได้ ท่านก็จะไม่รู้ว่าตัวทุกข์นั้นเป็นอย่างไร มันยากลำบาก มันทุกข์ถึงขั้นน้ำตาจะไหล สุขเวทนาก็ดี ทุกขเวทนาก็ดี อุเบกขาเวทนาก็ดี มันไม่มีตัวตน แล้วมันก็เกิดเองโดยธรรมชาติ เราจะนั่งกี่ครั้งกี่หนมันก็ต้องเกิดทุกขเวทนาทั้งนั้น แสดงว่าโลกมนุษย์นี้มีแต่ความทุกข์ หาความสุขได้ยากมาก เรามานั่งกรรมฐานเราจะรู้ตัวทุกข์นี้เป็นอย่างไร แล้วทุกตัวอื่นทุกในครอบครัวจะเล็กไปเลย เราแก้ทุกข์ได้ด้วยทุกข์ เพราะเราประสบทุกข์แล้วคือความปวดที่เป็นเวทนา หรือความสุขก็ต้องกำหนด ทุกข์ก็ต้องกำหนด ไม่สุขไม่ทุกข์คืออุเบกขาเวทนาก็ต้องกำหนด ถ้าไม่กำหนดจิตจะลอยล่องออกไปคิดอะไรมากมาย เราจึงต้องกำหนดรู้หนอ รู้หนอที่ลิ้นปี่ 3. จิตตานุปัสสนาสติปัฏฐาน คือต้องมีสติตามพิจารณาจิตที่เปลี่ยนแปลอยู่เสมอตามธรรมชาติของจิต เช่นมีโทสะฟุ้งซ่านหดหู่เป็นสมาธิหรือไม่เป็นสมาธิ ต้องรู้ชัดว่าจิตของเราเป็นอย่างไร ไม่ใช่ว่านั่งแล้วไปเห็นพระพุทธเจ้าเห็นโน่นเห็นนี่ มันคนละเรื่องกัน อย่าไปนั่งเห็นอะไรต้องนั่งเห็นตัวเอง อ่านตัวเองให้ออก บอกตัวเองให้ได้ ใช้ตัวเองให้เป็น นั่งเพื่อต้องการจะรู้จิตของเราว่าดี ชั่วประการใด ไม่ใช่นั่งไปเห็นคนอื่น นั่งไปเห็นทรัพย์บ้านเหนือ บ้านใต้ เขามีมาก แล้วเขาจะให้เราหรืออย่างไร แล้วจะไปคิดทำไม ต้องนั่งเห็นตัวเรา ว่าตัวเรานี้มันดีหรือชั่ว ทำมาแล้วได้ประโยชน์ไหม ได้กำไรชีวิตไหม ต้องการตรงนี้ 4. ธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน คือมีสติติดตามพิจารณาธรรมหรือสิ่งที่อยู่ในจิตให้รู้ว่าธรรมใดเป็นกุศลหรือเป็นอกุศล ถ้าอกุศลธรรมเป็นทางชั่ว กุศลธรรมคือความดี มันจะเกิดขึ้นกับตัวเราเรียกว่าธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน อยากรู้เราก็กำหนดรู้หนอให้ยาวๆเดี๋ยวรู้เลยว่ากุศลหรืออกุศล ที่เราทำชั่วหรือดีมันจะบอกเราทันทีเลยเพราะสติมันบอก ถ้าสติปัญญาบอกเราเองแล้วไม่ต้องไปหาหมอดู เพราะสติปัญญาจะบอกของจริง ไปหาหมอดูเป็นของไม่จริง ไปหาเจ้าเข้าทรง จะเป็นของจริงได้อย่างไร ของจริงคือตัวเราเป็นคนสนใจในความดีอันนี้ ของจริงก็เกิดขึ้นในตัวเราเอง จิตไม่มีตัวตน เกิดในฐานะธาตุอินทรีย์ที่จะต้องทำให้มันเกิดขึ้น ไม่ต้องไปอธิบายว่าอินทรีย์อยู่ตรงนี้ อินทรีย์12ทวาร6ไม่ต้องอธิบายท่านจะต้องรู้อย่างแน่นอน ตาหูจมูกลิ้นกายใจมันจะเกิดขึ้นด้วยการกำหนดจิตของท่านเองโดยเฉพาะ ให้รู้เองไม่ใช่ไปบอกให้รู้ ไปบอกให้รู้อย่างโน้นอย่างนี้เป็นการรู้ปลอม ต้องให้รู้เองโดยปัจจตัง อะไรเป็นรูปอะไรเป็นนามอะไรเป็นขันธ์ห้า ขันธ์ห้าคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ จะเกิดขึ้นกับท่าน สรุปเหลือสองคือรูปกับนามเท่านั้น จะเกิดชัดเจนมาก ไม่เช่นนั้นท่านจะไม่รู้อะไรเลย การเจริญสติปัฏฐานสี่เป็นทางสายเอกของพระพุทธเจ้าที่สอนมาเป็นเวลานานแล้ว ถ้าใครอยากเดินทางสายเอกก็ขอให้มีสติสัมปชัญญะ จะได้ขจัดความชั่วออกจากตัวได้ เป็นการสะสมบุญนำความสุขมาให้สมปรารถนา การที่เรามาทำกรรมฐานนี้ก็เพื่ออิสระเสรี แต่เราตีความหมายผิด คิดว่าอิสระเสรีหมายถึงการไม่มีลูกไม่มีสามี บางคนกลับไปจะไปเลิกกับสามีและจะยกลูกให้คนอื่นเลี้ยง ต้องการอิสระเสรี มันเป็นการเข้าใจผิด อิสระเสรีที่ถูกต้องหมายถึงการชนะใจตัวเอง ถ้าชนะใจตัวเองความปวดต่างๆก็จะหนีไปหมด มารร้ายเข้ามาเห็นเราเอาจริงมารร้ายก็จะแพ้ไปเอง ถ้าเราแพ้มาร มารก็จะเข้ามาครองเราเลย มารว่าอย่างไรเราก็ต้องไปกับมัน นี่แหละแพ้ใจตัวเอง มารว่าอย่างไรเชื่อมารไปหมด ถ้าชนะใจตนเองได้แล้วทุกอย่างชนะหมด ถ้าแพ้ตนเองทุกอย่างก็แพ้หมด ตามอารมณ์ตามใจตัวนั้นใช้ไม่ได้ การที่ให้ท่านมาปฏิบัติกรรมฐานก็เพื่อจะไม่ให้ทำอะไรตามใจตนเอง เรื่องชนะคนอื่นเป็นเรื่องเล็ก สามีหรือภรรยาถ้าเราชนะใจตนเอง ไม่ว่าภรรยาหรือสามีก็ต้องยอมเรา เพราะเห็นเราเป็นคนจริง กรรมฐานต้องการให้ชนะใจตน เมื่อเราตายไปแล้ววิญญาณจะออกจากร่างเราไปเหมือนนอนหลับสบายไม่รู้สึกตัว แต่จิตมันลอยได้มันจะไปคุยกับใครเหมือนปกติ อย่างเช่นวิญญาณที่เคยมารายงานตัวที่วัด เขาเดินบนพรม เขาก้าวมาเหนือพรม ไม่ถึงพื้น เขาตั้งใจมาปฏิบัติกรรมฐาน เป็นอาจารย์ที่วิทยาลัยครูเชียงราย มากับคู่รักซึ่งทำงานเป็นเสมียนตราอยู่อำเภอ แล้วเกิดอุบัติเหตุทางจักรยานยนต์เสียชีวิตทั้งคู่ วิญญาณของอาจารย์มาที่วัดพร้อมอุปกรณ์เครื่องใช้ที่เตรียมไว้ ก็เอามาด้วย ขอให้จำไว้ว่าจิตเราปักไว้ที่ไหนก็จะไปที่นั่นก่อน เพราะฉะนั้นกรรมฐานมีประโยชน์มาก บางคนทำบาปมามาก พอมาทำความดีแล้วตายจิตก็ไปตามทางดี เมื่อหมดดีแล้วก็ต้องมาทางบาป ไม่ใช่อย่างที่พระบางองค์บอกว่า เวลาใกล้ตายให้นึกถึงแต่สิ่งที่ดีไว้จะได้ไปสวรรค์ แต่ข้อเท็จจริงไม่ใช่ ถ้าทำบาปมามากก็อาจจะไปทางดีเพียงเดียวเดียว ก็ต้องมาทางบาปรับกรรมต่อไป บางคนทำความดีมาก แต่มีบางครั้งที่ทำความชั่วนิดเดียว พอตายก็ต้องไปทางชั่วก่อน เมื่อหมดกรรมแล้วก็ไปทางดีต่อไป เพราะฉะนั้นคนเราจึงมีเดี๋ยวสุขเดี๋ยวทุกข์สลับกันไป เราทำสุขมาแค่ไหนหมดสุขแล้วก็ต้องไปหาทุกข์ หมดทุกข์แล้วก็ไปหาสุข ท่านทั้งหลายอย่าแพ้ภัยตัวเอง ถ้าจิตเหนือธรรมชาติได้แล้วเราจะชนะโรคที่มีอยู่ในตัวเรา โรคกายโรคใจจะหายทันที ตัวอย่างเช่นบางคนไม่ได้เป็นมะเร็ง พอไปหาหมอ หมอก็บอกว่าไม่ได้เป็นอะไรหรอก แค่กลัวว่าจะเป็นโรคอุปทาน ลมขึ้นเอายาไปทานก่อน เป็นยาเจริญอาหาร เดี๋ยวก็หาย ก็ไม่ยอมเชื่อไปจู้จี้กับหมอเขา หมอกำลังยุ่งจะเข้าห้องผ่าตัดก็ไปจู้จี้ถามไม่หยุด หมอเขาก็เลยบอกประชด บอกว่าลุงเป็นโรคมะเร็ง เท่านั้นแหละลุงคนนั้นล้มลงเลย จิตตกไม่กินข้าวเป็นลมตาย นี่ก็เป็นตัวอย่างการแพ้ใจตนเอง บางคนเดินไปเหยียบกะลา แล้วกะลามันพลิกมาโขกหลังเท้า คิดว่างูกัด นอนดิ้นอยู่ตรงนั้นนั่นเอง อาตมาไปถามว่าถูกงูกัดที่ตรงไหน เขาบอกตรงตีนบันได อาตมาก็เดินไปดูก็เห็นกะลา จึงกลับมาบอกเขาว่ามันไม่ใช่งูกัด แต่เป็นกะลา มันถูกเหยียบแล้วก็พลิกกลับมาโขกเอา พอเขาได้ยินเท่านั้นก็หายเลย นี่แหละโรคอุปทานแพ้ใจตนเองเพราะฉะนั้นไม่มีอะไรดีเท่ากรรมฐาน ให้ชนะใจตนเองให้ได้ อย่าไปเชื่อใครเขานอกเหนือจากสติของเราเอง อย่าไปเชื่อหมอดู ผีเจ้าเข้าทรงก็อย่าไปเชื่อ ต้องเชื่อความสามารถของเราเอง คือ 1. เราช่วยตัวเองได้ 2. พึ่งตัวเองได้ 3. สอนตัวเองได้ 3 ข้อนี้คือกรรมฐาน มานั่งกรรมฐานต้องช่วยตัวเอง พึ่งตนเองได้ ไม่หวังไปพึ่งใครอีกต่อไป การฝึกกรรมฐานเป็นการฝึกให้เกิดความอดทนต่อสู้กับเหตุการณ์จนกว่าชีวิตจะหาไม่ ช่วยตัวเองได้สืบไปจนถึงสัมปรายภพ ท่านทั้งหลายอายุจนป่านชะนี้แล้วยังไม่สนใจตัวเองยังไม่หาที่พึ่งให้กับตนเองแล้วจะเสียใจในภายหลัง คิดว่ารู้อย่างนี้เราทำกรรมฐานมาแต่ก่อน อย่าไปคิดว่าคนอื่นดีกว่าเรา ต้องคิดว่าเราก็มีความสามารถบ้าง ไม่ดีสำหรับเขาเราก็มีดี ในทางกลับกันไม่ดีสำหรับเราเขาก็มีดีอย่าไปดูถูกเขา ให้ทำความเข้าใจคำนี้ให้ดี ไม่ดีสำหรับเราเขาก็มีดี อย่าไปว่าเขา แล้วก็หันมุมกลับว่า ไม่ใช่ดีเฉพาะเราเขาก็มีดีกว่าเราตั้งมากมาย ต้องฟังคำของคนอื่นบ้างอย่ามัวแต่ฟังคำพูดของตัวเอง พยายามพูดให้น้อยฟังให้มาก คิดให้ดีมีปัญญาจะได้แก้ปัญหาได้จากการเจริญกรรมฐาน บางครั้งต้องคิดว่าตัวเองบกพร่องบ้างจึงจะได้ดี คิดว่าตัวเองดีแล้วไม่ยอมฟังใครเลยจะเสียท่าเขา เพราะเขาบอกความจริงจะไม่เชื่อเขา ต้องให้เขาหลอกลวงและโกหก เอาเรื่องโกหกและเรื่องไม่จริงมาให้เรา แล้วเราก็ไปทำการตามนั้นเราก็เสีย จะเชื่อใครต้องหาเหตุผลก่อน คิดหนอก่อนรู้หนอรู้หนอรู้ด้วยเหตุผลข้อเท็จจริง ไม่ได้ยินกับหูไม่รู้กับตาไปเชื่อได้อย่างไร ต้องตาดูหูฟังปากนิ่ง เราจะทำอะไรต้องฟังต้องคิดก่อนให้ละเอียดรอบคอบ โดยการคิดหนอคิดหนอที่ลิ้นปี่ ต้องทำให้จริงอย่าทำเป็นเล่น อะไรก็สู้เราช่วยตัวเองไม่ได้พึ่งตัวเองดีที่สุดและสอนตัวเองได้คือมีสติสัมปชัญญะกำหนดตลอดเวลาอย่างนี้ถึงจะถูกต้อง